แล้วฟัง ฟังธรรมะ ของท่านเจ้าคุณอุบาลี ท่านแสดง แยกแยะ ในเรื่องมงคล คนพาล และบัณฑิต ให้ฟังแล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติ ธรรมะ ส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ เกิดให้มีขึ้น ภายใน กายวาจาใจของเรา ก็ต้องเน้นปฏิบัติตาม เส้นทาง <coughs> ที่จะให้เกิด สมาธิเกิดปัญญา คำว่าสมาธิสัมผัสกับใจ ปัญญาเกิดขึ้น ที่ใจให้ใจได้รู้ ความเป็นจริงของ ความรู้ความเห็น ที่เกิดจากใจ เรียกว่าปัญญา จึงมีสตินั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญ ตั้งสติ ตั้งสติเพ่ง ดูใจหรือว่า เอาเรื่องของใจ เอาเรื่องของกาย ความเคลื่อนไหวของกาย ตั้งสติภาวนา กำหนดรู้ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิดอยู่ในอิริยาบถไหนอย่างไร กำหนดรู้ที่กาย เรียกว่าศึกษาในกายของเรา ศึกษาใน ศีลในสติ ศีลศีลสังวร เรารู้อยู่แล้วว่าการกระทำสิ่งที่เป็นโทษ โทษห้าอย่างแปดอย่าง สิบอย่างสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างนั่นเป็น เป็นโทษเป็นข้อโทษที่ท่านบอก ความสังวรสำรวม ระวังไม่ทำ โทษไม่ล่วงเกินโทษนั่นอันนี้เรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติเมื่อมีสติ สังวรเป็นศีลสังวร จิตใจจะมีความ เป็นอิสระของตัวเอง ไม่ตกไปอยู่ในอำนาจ ของความ ลุ่มหลง ความเผลอเลอ นี่ อันจึงให้ นั่งสมาธิ คือนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย วางมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง แล้วก็เน้นเรื่อง ตั้งใจตั้งสติ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ นี่ตั้งกำหนดอยู่อย่างนี้ ไม่ได้ เอาสติ ไประลึก ตามอารมณ์ แห่งความอยากอยากไปอยากยืนอยาก เดินอยากนั่งอยากนอน ไม่ไปตาม อารมณ์เหล่านั้นมีสติ รู้อยู่กับ ปัจจุบัน รู้อยู่กับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่เรียกว่านั่งสมาธินั่งทำสมาธิ คือทำความสงบเมื่อความสงบเกิดขึ้นเรียกว่าสมาธิ สัมผัสกับใจ หรือว่านั่ง ทำสมถะธรรม คือทำใจให้สงบรวมเข้าเป็นใจอันเดียว นี่มีศีลแล้วก็มี สมาธิมีสติ นี่การทำอยู่อย่างนี้สนใจอยู่อย่างนี้เรียกว่า เป็นผู้ศึกษาธรรมะและปฏิบัติตามธรรมะ นี่จะเดินเปลี่ยนอิริยาบถเดิน หาที่เดิน กลับไปกลับมาไม่ให้สั้น ให้ยาวๆสัก ยี่สิบสี่ก้าวยี่สิบห้าก้าว ที่เรียบๆยืนกำหนด ทีแรกกำหนดรวมใจนะดูใจมันคิดสายแสบไป รวมให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลางหน้าอก แล้วก็มาน้อมถึงพระพุทธเจ้าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็กำหนดรู้พุทรู้โธ เอาคำเดียว เอานั่นแหละไม่สนใจเรื่องอย่างอื่น สนใจแต่สติระลึกรู้ใจรู้พุทโธพุทโธนี่ นี่เรียกว่ายืน ยืนภาวนาก็เรียกคือยืนทำสมถะ กำหนดสติรู้ กับใจกับคำบริกรรมมันเดียว ยืนเดินนั่งนอนสี่อิริยาบถ ถ้าสนใจรู้สนใจกำหนดอยู่กับ จิตกับใจกับกายกับใจเจ้าของ เรียกว่ามีความเพียรในการ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ทีนี้ส่วนมากมันไม่ทำ ไม่ปฏิบัติธรรมไม่กำหนดรู้เรื่องของธรรม เอาแต่เรื่องอย่างอื่นแหละ เรื่องภายนอกเรื่อง รู้ ไปตาม เครื่องรบกวนต่างๆ นั่ง นั่งอยู่แต่ไม่ใช่นั่งสมาธินั่งดู นั่งดูเรื่องอะไรมีในโทรศัพท์ในนั่นแหละทุกวันนี้มันมีเครื่องให้ดู ดูเรื่องนั่นเรื่องนี้ไปก็หมดเวลาไป ผ่านไปสี่นาทีห้านาทีสิบนาทีเอาไปมาก็เป็นชั่วโมง ตั้งแต่ กินข้าวเช้าเสร็จ ไม่ได้ภาวนา ภาวนาดูแต่เรื่องต่างๆตามแต่อารมณ์ต่างๆนี่อย่างนี้ ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรม เพราะถ้ามีความมุ่งมั่น สร้างสติสร้าง สมาธิปัญญา ให้รู้เรื่องของ ตัวเองรู้เรื่องของกาย รู้เรื่องของใจ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสอนพระมหากัสสปะ ท่านบอกว่ากัสสปะเธอจงกำหนดรู้ในกายเนืองๆ อันก็หมายความว่าให้ภาวนารู้กาย อย่างเดียว ทั้งวันทั้งคืนเลยถ้าทำติดต่อต่อเนื่อง ก็นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติ สมถะภาวนา แล้วผลก็จะเกิดความ สงบเกิดความเยือกเย็นนั่นเรียกว่าปฏิเวทธรรม เป็นผล ไม่เพียรเพ่งไม่กำหนดจริงๆ มันก็ไม่เป็นธรรมไม่รู้ไม่รู้เรื่องสติ เรื่องสติต่อเนื่องหรือสติตั้งมั่นอยู่กับใจ หรือใจเป็นใจไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องสมถะเลย เรื่อง วิปัสสนาก็ไม่รู้ เพราะไม่เคย สัมผัสเรื่อง ปัญญาที่ไปรู้เห็น สภาวะธรรมหรือเห็นกายเห็นจิตตามเป็นจริงแล้ว มันมีความสุขมีความแน่นหนามั่นคงมีความเบาสบาย อย่างไรก็ไม่รู้ รู้แค่นี้แหละรู้แค่ดูนั่นดูนี่ รู้แค่นั่งนึกนั่งคิดสัญญาอารมณ์มานั่นไปมันก็มีแต่ความวุ่นวายสายแส นี่เรียกว่าไม่ปฏิบัติธรรม ถ้าเดินภาวนานั่งภาวนา หรืออยู่ในอิริยาบถอื่นใดเปลี่ยนไปทำการทำงานอะไร ให้สติเนี่ย เป็นเพื่อนสองของใจเนี่ยเรียกว่า อยู่ด้วยการฝึกการหัดอยู่ด้วยธรรมะ นี่มีทางที่จะ รู้เรื่อง คำว่า สมาธิหรือคำว่าใจสงบ ใจปล่อยวางว่างมันเป็นยังไง ก็จะรู้เรื่อง เพราะมีความเพียร ไม่ทอดทุละ ในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะรู้ก็จะเข้าใจ แต่ถ้าดูแต่อย่างอื่น ฟังแต่เรื่องอื่นออกไป ฟังอยู่ทั้งวันทั้ง คืนทั้งปีทั้งเดือนก็ไม่ได้อะไรละ ได้ก็ได้แค่ ยินดียินร้ายไปกับ สัญญาอารมณ์เรื่องต่างๆนั่นแหละ เนี่ยเป็นอย่างนั้น <coughs> พอการปฏิบัติเจริญ ภาวนาให้ดู ให้ดูลมหายใจ ให้ดูอารมณ์ ที่รู้ที่นึก เช่นพุทโธพุทโธก็บริกรรม พุทหายใจเข้าโธหายใจออกทำให้เป็นนิสัยที่นี่มันไม่ได้ มันไม่ได้ตั้งใจหรอกมันก็เป็นอัตโนมัติอยู่ในตัว เรียกว่าสติกลายเป็นสติอัตโนมัติ ก็เป็นสมาธิ ตั้งมั่นมั่นคงไม่ได้ ลังเลสงสัย สัมผัสกับผลของ สมาธิจิต ปัญญา ปัญญายิ่ง รู้ความเป็นจริงแล้วเข้าใจความเป็นจริงแล้ว ทุกข์ ก็ไม่มีปัญหา ที่มันมีที่มันสัมผัสอยู่รับรู้อยู่ เพราะมันเป็นผล มันเป็นผลของความหลง มันเป็นผลของสมุทัย นี่ถ้า ภาวนาถ้ามีความเพียร รู้ฝึกสติอยู่นี่นะ สติจะตั้งมั่น จะเกิดความรู้ความเห็นใน สภาวะความเปลี่ยนแปลง ความไม่ใช่ตัวใช่ตน นี่ให้ภาวนา ดูจิตดูใจ ให้เอาพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ของใจ ให้ใจรู้พุทโธพุทโธมากๆมันจะเห็นคุณค่าของ ธรรมะ เห็นคุณค่าของสติธรรมสมาธิธรรม เห็นคุณค่าของปัญญา จะได้ดูดดื่มใน ธรรมรสคือรสชาติของ สติ สมาธิปัญญานั่นเอง เรียกว่าธรรมรส ธรรมรส กลิ่น ของธรรม รสชาติของธรรม เนี่ยมันจะ รู้ได้ต่อเมื่อ เราทำให้มากเจริญให้มาก เป็น อุบายนำไปสู่ความ สิ้นความหลง เป็นเหตุจะให้รู้แจ้ง แทงตลอดในอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ เพราะฉะนั้นตั้งใจ เอาเป็นเนื้อเป็นหนัง อย่าไปเห็นเรื่องอื่นเป็นเนื้อเป็นหนังเรื่อง ทานเรื่องอันนั้นอันนี้ภายนอก ติดต่อสายแส ดึงเอาเข้ามาเป็นอารมณ์ไป มันก็ไม่มี กำลังแห่งธรรม กำลังแห่งสติไม่เพียงพอ ก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงความแปลกประหลาด แปลกประหลาดในจิตใจ เรียกว่าไม่เป็นสมาธิ ถ้าจิตมีสมาธิแนบแน่นมั่นคง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะอยู่ยังไงยังไงมันก็มีสมาธิอยู่อย่างนั้น คือเป็นกำลังแห่ง สมาธิธรรม รอบรู้หรือ อุดหนุนอยู่ มันก็จะรู้ รสรู้ชาติ ของจิตที่เป็นสมาธิ คือมั่นคงในอารมณ์อันเดียว มีความรู้รอบรู้อยู่ในกับกับความรู้ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเป็นธรรมะที่ จะนำให้ข้ามพ้น วัฏฏะสงสารนั่นแหละ ถ้าสนใจปฏิบัติ แล้วก็ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลานาที ถ้ามัวแต่เรื่องอื่นเพลินไปอยู่ผ่านไปวันแล้ววันเล่า นาทีแล้วนาทีเล่า ก็ไม่มีผลไม่มีประโยชน์อะไร ซ้ำจะมีแต่ทุกข์เพราะหลง หลงเพิ่มกันไปอีก นี่ให้เอา ปัจจุบันเอา กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ เป็นปัจจุบันในจิตปัจจุบันนธรรม ถ้ายังไม่เคยสัมผัส สติสมาธิปัญญาก็จะรู้จะเข้าใจได้ ไม่มีสิ่งอื่นใดจะมีคุณค่ายิ่ง เท่ากับ การเจริญสติสมาธิปัญญา แต่ว่าอะไรเป็นสิ่งดีวิเศษในโลก ในโลกสามเนี่ย <coughs> ก็ไม่ดีวิเศษเท่าเท่าศีลสมาธิปัญญา เป็นศีลแท้ที่ใจสมาธิแท้สัมผัสกับใจ ปัญญาแท้สัมผัสกับใจไม่ได้อยู่ที่อื่น ให้พึง รู้พึงเข้าใจแล้วก็ ปฏิบัติอย่าไปทิ้งให้มันเสียเวลาเพราะเรื่องอื่น เรื่องความเพลินความ อยากได้อยากมีอย่างอื่น มันทำให้ กำลังของธรรมะไม่ต่อเนื่องกัน มันไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่รู้ กำลัง ว่ามันมีคุณค่าอย่างไรบ้าง มันมีคุณค่าต่อจิตต่อใจ อย่างไรบ้างก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นให้สนใจ สนใจประพฤติปฏิบัติเจริญจิตภาวนา ตั้งใจดูใจเจ้าของตั้งใจกำหนด รู้ใจอย่างนี้ นะเอาละ